สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมมาซื้อสลัดผักพี่น้องครับ ผมก็สิเลือกใส่ถุงนี่แหละพี่น้องครับ เลือกใส่ถุง เพิ่นขายเป็นฉีกครับฉีกละ35 บาทพี่น้องครับ มาเบิ่งพี่น้องว่าพี่น้องอยากกินอิหยังแหน่ครับสลัดผักครับ ผมบ่รู้ว่าจะเลือกอิหยังแหน่พี่น้อง ก่อนอื่นผมตักข้าวโพดก่อนนะพี่น้องครับข้าวโพดก่อนพี่น้องอึ๊บ ข้าวโพดครับ เรียงเลยพี่น้องครับ ผัก อย่างละอย่างสองอย่างพี่น้องครับ แล้วก็อันนี้พี่น้องครับ มะเขือพี่น้องครับ มะเขือจักสองชิ้นครับพี่น้องครับ สองชิ้นมะเขือ กล้วยพี่น้องครับเรียกกล้วยนำ อึ๊บ สลัดผักพี่น้อง กล้วยจักสองชิ้นเอ้ยอย่างละสองสามชิ้นก่อนพี่น้องครับ แล้วก็นี่พี่น้องครับมัก ในถั่วดินเลยบุครับใหญ่ๆครับนี่ครับนี่อิหยังบุครับนี่ เอาเบิดทุกอย่างพี่น้องครับเรียกเบิดเลยปึ๊บ นี่ครับอันหนึ่งพี่น้องครับ ชอบหลายพี่น้องครับ อันนี้สิเอาจัก แจ่วได้บุเพิ่นครับเป็นว่าพี่น้องว่า จำชื่อบ่ได้ครับมันจะเรียกเบิดเลยครับ นี่ครับ เรียกเบิดเลยครับชึบ ครับ เรียกตัวอย่างเลยพี่น้องอย่างละชิ้นนิดนิดน้อยๆพี่น้องครับ มาทางพี่พี่น้องครับนี่ครับอันหนึ่งพี่น้องครับ เนื้อสองอัน แล้วก็ ลูกตาลพี่น้องครับลูกตาลเราจักส่ำนี้แหละพี่น้องครับ แบ่งเอา ลูกตาลพี่น้องครับนี่ครับ บ่ค่อยลงพี่น้องครับเดี๋ยวจัง บ่ค่อยอยากลง ปึ๊บ ลูกตาลพี่น้องครับแล้วก็ ตอนนี้ครับ ชิ้นหนึ่ง สองชิ้นอย่างละสองชิ้นพี่น้องครับบักแตงไทยพี่น้องครับโอ๊ยเหี่ยจ้อย โอ้เหี่ยของเพิ่นเลย แตงไทยเหี่ยพี่น้องครับ ของเพิ่นเหี่ยสองอันบ่เป็นหยังพี่น้อง สับปะรดพี่น้องครับ สับปะรดชิ้นเดียวสองชิ้นด้วยกันพี่น้อง
หวานไหมสับปะรดหวาน
หวานใช่ไหม
หวานมาก
โอ้สับปะรดหวานมากเหมือนกันพี่น้องครับ นั่นก็จะเป็นผักพี่น้องครับ ผักรวมพี่น้องครับ ผักรวม ผักรวมเห็ด ส่วนมากก็บ่ค่อยชอบปานใดดอกพี่น้องครับ ผักรวมเห็ดพี่น้องครับพี่น้องชอบก็คอมเมนต์มาได้พี่น้องครับ แล้วหยิบให้หน่อยพี่น้องพี่ครับนี่ หยิบพวกนี้ให้หน่อยนะ กับผักนี้ด้วย นี่อะไรครับนี่
นะ
นี่อันนี้คือ
แครอท
แครอทนี่แหละแครอทเหมือนกัน
บีทรูท
ฮะ
อันนี้บีทรูทเอา
บีทรูทอ๋อ
นี่นะ
ครับผม ประมาณนี้แหละโอเคครับ
พอไหม
ครบพอแล้วครับ
เอาน้ำอะไรเอ่ย
อันไหนที่เขาชอบกินครับบ้างครับน้ำอะไร
ส่วนมากจะทานครีมดั้งเดิม
ดั้งเดิมใช่ไหมครีมดั้งเดิม ครับ
58 บาทจ้ะ
ครับพี่น้องครับ58 บาท สลัดผัก ทุกอย่างเลยพี่น้องครับ แป๊บนึงครับ นี่ครับพี่น้องครับ 58 บาทพี่น้องครับ สลัดผัก โอเคครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับพี่น้อง ไปวันนี้เรียบร้อยแล้วครับ